สวัสดีค่ะ พบกับช่องสาวนวลกกอกนะคะเนาะ วันนี้นะคะ สาวนวลนะคะก็เอ็ดกับข้าวเฮยยายสายกินเด้อค่ะเฮยคุณแม่นะคะ สาวนวลก็เพิ่งจะว่างตอนเย็นนะคะ นี่คั่วหมูเด้อค่ะเด้อ อ่อมหมูนะคะ แล้วสาวนวลก็ทอดไข่ แล้วก็สาวนวลก็จะทอดปลาทูด้วยนะคะ วันนี้เรากินข้าวกับยายสายเนาะค่ะเนาะ โอ้แต่มานะคะ สาวนวลก็ไม่วางเลยเนาะค่ะเนาะ เล้งเอ็ดยูทูบเบอร์เนาะค่ะเนาะ ไปนำเพิ่นแต่เช้า ตอนแลงก็ พอละมาฮอดเฮือนก็2 ทุ่ม 3 ทุ่มเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสอยู่ กับยายสายนะคะ สาวนวลก็มาทำกับข้าว กินกับคุณแม่นะคะเด้อ เอ็ดกับข้าวกินกับยายสาย เดี๋ยวนี้สาวนวลก็นึ่งข้าวสุกแล้วนะคะ นี่ค่ะ ติ๊บบักใหญ่เลยค่ะ นี่นึ่งข้าวสุกแล้วเมื่อกี้นี้นะคะ ทอดไข่ อ่อมหมู คั่วหมู ทอดปลาทูนะคะ <coughs> โอ้ย ทอดปลาทูจนสาวนวลจามนะคะ แสดงว่าแซ่บเนาะค่ะเนาะ ของไม่ได้เป็นโควิดนะคะ ทอดปลาทูแล้วมันหินเฮือนหูดังนะคะเด้อ กินปลาทูนะคะ มันเตะดังเนาะค่ะเนาะ สาวนวลก็เลยจามเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เอาข้าวเอาไปก่อนเนาะค่ะเนาะ ไปค่ะ กินข้าวกับยายสาย มากินข้าวกับสาวนวลเด้อค่ะเด้อ พ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน แม่กินข้าวเนาะ ทอดปลาทูสาวนวลก็จะเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เนาะ สุกแล้ว ปิดแก๊สตึ๊บ ใส่จานเนาะค่ะเนาะ ยายกินเผ็ดไม่ได้นะคะ สาวนวลก็เลยไม่ได้ตำแจ่วเนาะค่ะเนาะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปค่ะ ไปกินข้าวกัน มาค่ะมากินข้าวกันเด้อค่ะกินข้าวกับยายสายเนาะ มาเบ้หันหน้ามาพี่ นี่กับข้าวนะคะก็มีทอดไข่มีอ่อมหมูนะคะเนาะ มากินข้าวกับสาวนวลเด้อ
มันสุกแล้วได้กล้วยสุกเขียวนะ
อ๋อจ้าเดี๋ยวคนยังเบาะเด้อ แต่เดี๋ยวช่วงนี้เราก็ขายไม่ค่อยอ้อปันเลอค่ะนะโควิดคนไม่ค่อยมา จ้าแม่หันมาดูมากินข้าวน้ำค่อยพี่เร็วๆค่อยอัดคลิปอยู่เลยนี่นะ นี่นะคะยายซ้ายอื้อว่าซะนะคะมีโอกาสกินข้าวกับยายได้ค่ะเด้อยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย <laughs> หันมาหันมา นี่เด้อค่ะเด้อ ทอดไข่ทอดปลาทู อ่อมหมูนะคะนี่นะคะพี่สาวก็ซื้อทอด ถ้าทอดเปลือกนะคะมาสู่กินนะคะเนาะ มาหลานทรายนะคะนี่นะคะหลานทรายสุดหล่อลูกแม่มันไม่เอาพ้นมาอายนะคะ
ไม่เอา
นี่ยายทรายก็หันมาแล้วนะคะนี่สาวนวลก็เพิ่งว่างเนาะได้กินข้าวกับยายทรายทักเอาปลาทูคือแม่ในตัวนึงเร็วๆมันมาฮ้องนะสงนติดเหลืองเร็วๆเอาปลาทูไปคือพุ่นเร็วๆเอา ไปคือมันอยู่พูล่าเอา
ปลาทูเนื้อหังก็ได้
แม่ปลาทูอยู่หันก็ได้ว่าเฮือนนั่นทัก ค่ะยายทรายกินข้าวเลยค่ะเด้อเดี๋ยวสาวนวลก็จะตักน้ำตั้งแต่สาวนวลมาค่ะสาวนวลก็เพิ่งว่างเนาะค่ะเนาะ เพิ่งได้ทำกับข้าวให้ยายซ้ายกินเนาะ มาเด้อพ่อแม่พี่น้องปองป่ายเด้อมากินข้าวกับยายสายเด้อค่ะเด้อ แหนมันได้กินตัวทอดนี่เจ้าก็เอาตัวทอดนี่ให้มันกิน ฮ้อนบ่เบะจกเสื้อฝาอยู่บ่ มีจกบ่ ยุ่งก็หลายแต่คือมีเพื่อพัดลม เอาทักพัดลมมันคือมีเปิด โอเคเปิดละ เอาแล้วเลยวะ เอามาพี่มามามากินตัวทอดนี่มามา มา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  มาเด้อมากินข้าวกับยายซ้ายเด้อค่ะเด้อ ทอดไข่เบะ
ฮัลโหล
ทอดอัน ไก่บ่เอ้ยพ่อมาเธอ กินข้าวกับสาวนวลกับยายซ้ายนะคะ เบาต้อยก็มาพอดีเด้อค่ะเด้อ เน่มันได้กินน้ำข้นเนาะแมวเธอกินก็ไม่กิน ค่ะตอนนี้สาวนวลก็จะเอาข้าวให้แมวกินก่อนนะคะ อันแมวมันร้องเนาะให้ยายแล้วก็ให้แมวเนาะทีนี้เนาะโอ้ยหองแมวแมวแมวอยู่ค่ะ ค่ะมาเด้อมากินข้าวกับสาวนวลเด้อค่ะเด้อกินข้าวกับยายสายเนาะ ค่ะสาวนวลก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ